สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้นะครับก็มาเจอกันในช่วงของ เจี๊ยบเอฟพาตะลุยโอ้วันนี้เรามาอยู่ที่แหลมอะไรนะ
หาดเจ้าสำราญ
นี่หาดอะไรนะ
หาดเจ้าสำราญ
หาดเจ้าสำราญ
ชะอำ
ชะอำ นะครับที่ไม่ใช่ชะอม เดี๋ยวเราจะพาไปกินอาหารทะเลสักครู่กำลังเดินหาร้านอยู่นะครับผม คือเราปักหมุดร้านมาแล้วแล้วเรามาเดินหลงในหาด แต่เพียจะพาไปดูว่าเราจะมีอะไรกินบ้างนะครับเดี๋ยวเรา ชมคลื่นทะเลสวยๆไปก่อน <laughs> ตอนนี้หิวแล้วเดี๋ยว เนี่ยเราเดินกันมาพักใหญ่แล้วนะครับตอนนี้อ่ะน้องแทนคุณเขานำไปแล้ว โน่นเห็นไหมน้องแทนคุณ
อ่ะ
โบกมือแล้วน้องแทนคุณเจอแล้วใกล้รถหน่อยเดียวเองโอ้โหต้นไม้บัง
ก็บก็มองมาฝั่งนี้อยู่อ่ะ
ต้นไม้บังทำให้เราคลาดเคลื่อน อ่ะเดี๋ยววันนี้นะให้ ให้น้องแทนคุณเป็นคนเลือกอาหารครับ แต่พี่เจี๊ยบ เอาตรงไหนก็ได้เรานั่งเลยเอากว้างๆหน่อยเรามีเด็กอ่ะ อ้าวดูเมนูเลยแทนคุณอยากกินอะไร
ปามานั่งกับลูกก็ได้เดี๋ยว
โอเคได้ได้ได้
วันนี้มีปลากระพงโปรโมชั่นนะคะ จาก สองแปดศูนย์เหลือ สองสี่เก้า ค่ะ ทุกเมนูเลยค่ะ กระพงมานึ่งทางร้านเราแกะให้พร้อมเลยนะคะ
ไหน ใครอยากกินอะไรกัน
เป็นทะเลเผาเป็นซุปก็ได้
พี่ พี่เจี๊ยบอยากกินอะไรดูเลย
ชุดใหญ่ห้าร้อย
ต้มยำปลาเหรอ ไม่เราเอาปลาทอดมาแล้วไง
อืม
ตอนนี้มีอะไรนะมีกุ้ง
กุ้งเผา
กุ้งเผาจานหนึ่ง
แล้วก็ปลาทอดน้ำปลาแล้วก็ข้าวผัดเด็ก
ปลาทอดน้ำปลา หนึ่ง ข้าวผัด เอาเอาเอาอย่างนี้มาก่อนเดี๋ยวต้มยำเดี๋ยวผมยืนดูกันแป๊บหนึ่งครับเอามาสามอย่างนี้กัน
น้ำอะน้ำอะไรอะไรนะ
อย่างแรกมาแล้วครับผมนี่วันนี้เราได้ข้าวผัดทะเลมา ข้าวผัดปู ข้าวผัดปูมา
รถมาทั้งคืนไม่ได้นอน
ข้าวผัดปูครับผมเดี๋ยวหวดข้าวผัดปูโชว์กันเลย อืม อร่อย
เอ๊ะฮะ
นี่ปลากระพงทอดน้ำปลามาแล้ว
จะสั่งอะไรมาให้ซด จ้ะ
ดูนะ ปลากระพงทอดน้ำปลานี่มีน้ำจิ้มให้ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่เจี๊ยบกินให้ดูนะ
ไม่เอา
อ๋อพี่เจี๊ยบไม่ยอมกินให้ดูเว้ย อืม อร่อยอร่อยไหมทางคุณอร่อยไหมเนี่ย คนคุณก็อร่อยเดี๋ยวลอง ขออนุญาตลองปลากระพงก่อน จัดปลากระพงหนึ่งดอก โห เฮ้ยเนื้อนิ่มมากดูดินี่มันต้องกินกับน้ำจิ้มแต่ร้อนนะควันฉุยเลยอะปากพองแน่เลย เดี๋ยวขอน้ำจิ้มขอน้ำจิ้มขอน้ำจิ้มต้องลุกนะขออนุญาตลุกนะ
น้ำปูเคี้ยวขึ้น
น้ำซุป
น้ำซุป
มันร้อน
อร่อยแล้วอ่ะรดน้ำน้ำแทนน้ำซุป
หืม จี๊ดจ๊าดอร่อย ตากล้องกินน้ำลายเห็นเห็นเห็น เดี๋ยวเราเมนูต่อไป
ตั้งไม่ได้เลย
วันนี้รายการกินโชว์ <laughs> คุณกินอร่อยมาก ช้อนส้อมนะช้อนส้อมช่วยเลย มันจะปลาอร่อยจริงตัวเอง
อ่าให้เดิน
หูยกุ้งมาแล้วนู่น
กุ้งมาลูกกุ้งมาจับกุ้ง
เต็มเต็ม อ่ะตากล้อง <laughs> วันนี้เราเราได้ เราได้เชิญแขกรับเชิญอะไรนะตากล้องกิติมศักดิ์มาแล้วครับ เราได้เชิญตากล้องกิติมศักดิ์มาอีกหนึ่งคนนะครับผมโอ้น้องท่านคุณ กระกุ้งเขาเพิ่งย่างมาเมื่อกี้ไง
ร้อนไหมลูก
พ่อ พ่อจับก่อน ตอนนี้แม่ถ่ายด้วยนะ ตอนนั้นจะถ่ายรูปให้
สองคนสองคน
ถ่าย
ว้าว
ถ่ายเดี๋ยวจับกุ้งบ้าง
ผัดกันออก
นี่แครอทแครอท
ฮะอร่อยมั้ย ไม่ใส่น้ำจิ้มก็อร่อยนะลองกินแบบไม่ใส่น้ำจิ้ม น้องแทนคุณบอกอร่อย อ๋อเขาเข้าน้ำปลามาแล้วอืมไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
เมื่อวานเดียวกินใหญ่
อืม หวานหวานออกรสหวานรสชาติหวานหวานของเนื้อปลาแล้วก็มี โรยโรยน้ำปลามาหน่อยๆก็เข้ากันพอดีอ่ะ
น้ำปลามันออกหวานนะ ว่าไหมลูกแทน
กิน กินข้าวผัดกุ้งเพลินเลยสามจานเลยเอาข้าวผัดกุ้ง
แทน หืม
นั่นคุณอิ่มแล้ว
งั้นไปกินกุ้งเผา
เนี่ยกุ้งเผา <coughs> วันนี้นี่กว่าจะมาถึงนี่คือฝีมือพี่เจี๊ยบคนนำทางมานะ ดู จี พี เอส
แบบ
<laughs> พามา
มาแบบหลงบ้างอะไรบ้าง ได้รสชาติ เอาเดี๋ยวจะกินกุ้งเหรอเอาเดี๋ยวจะจับกุ้งถือ
เปิดไมค์เปิดไมค์เดียว
เปิดอยู่เปิดไปเถอะไม่เป็นไร โหแทนคุณหวดกุ้งแล้วครับ
ร้อนอ่ะ
กุ้งร้อนกุ้งเพิ่งเผามา
กุ้งเพิ่งมาใหม่
อืม อร่อยปลากระพงมากเลย
อืมแม่แกะให้หรอ แม่แกะให้ร้อนร้อน
อืมกินมากินหัวกุ้ง
ไอ้ไม่ ไอ้ไม่ย้อน
ร้อน
ไอ้ไอ้ไม่ย้อน
เดี๋ยวขอลองกุ้งหน่อยโหกุ้งเขาปิ้งมาแบบ กำลังสวยเลยอ่ะดูดิสีสันแบบ โหร้อนจริงว่ะ
เนี่ย
กินกุ้งยังไงให้เหมือนกินปู
ทำไม
เพราะเขาแกะ
อืมจับมาลูกก่อน
กินกุ้งเดี๋ยวขออนุญาตซัดหัวกันเลยนะ อืมดูดิหัวกุ้ง จิ้มน้ำจิ้ม
เขาแกะยังไงให้ได้อย่างนั้น
ฟาบเข้าไปนี่ จะย้อยย้อยแล้วก็
ร้อนนะลูกร้อนนะลูกร้อนนะ
โอ้สุดยอดอร่อย หืม สดหวานอร่อย จริงๆ
กินครับมา
ฮะ
น้ำจิ้มอร่อย
อร่อยเหรอ แทนบอกอร่อยก็โอเคนะปกติแทนไม่จิ้ม
แทนคุณกินใหญ่เลย น้ำจิ้ม
เฮ้ยแมวแกะกุ้งให้นี่ลูก
แต่ร้อน
หืม
ร้อน
วางไว้ก่อน
สุดยอด เดี๋ยวพี่ขออนุญาตกินแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังตอนท้าย
โอ้ นี่มีแครอทด้วย อืมแครอทอยู่นี่ กินพร้อมกัน กินพร้อม พร้อม
เขากลับกันหมดแหละ
ทำลงเล่นน้ำไม่ได้ไง
แอบถ่าย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเข้าที่พักก่อนไง เอาของไปเก็บแทนคุณบอกเอาเข้าที่พักก่อนเอาของไปเก็บแล้วค่อยตลอน
มันบอกว่าของเยอะ
ของเต็มหลังรถเลย
ไปซื้อเอาของของไปเก็บก่อน
ตอนนี้น้องโมเดลถึงทะเลแล้วครับ กินกุ้งแม่น้ำเป็นที่เรียบร้อยที่ทะเล <laughs> ซีฟู้ดกุ้งแม่น้ำเผา อร่อยไหมครับ กุ้งตัวใหญ่ๆน้องโมเดลดีใจมากเลยตอนนี้ ตื่นเต้นกับการกินกุ้ง กุ้งสีอะไรเดียว สีเขียวเรียบร้อยครับผมตอนนี้กุ้งสีเขียวไปแล้วนะ
สงสัยจะตาลาย
กุ้งเป็นสีกุ้งสีเขียว นี่การกินกุ้ง ที่ทะเลครั้งแรกของน้องโมเดลนะครับเดี๋ยวเรามาดูติดตามกันต่อนะครับ ว่าน้องโมเดลมาทะเลจะเล่นอะไรได้บ้างให้เพื่อนๆดูกันบ้างนะครับผมวันนี้ขออนุญาตให้น้องโมเดลเติมพลังแป๊บนึงนะครับผมกินกุ้งกับข้าวผัดปู